แต่ว่าบางกุ้งโกะนะว่าเจ็ดเดือน
สวัสดีครับผม
นั่งกะแข็งแล้วได้เดือน
นี่อยู่ไฮ่อยู่หน้าครับมื้อนี้ก็ เอาปลามาลง นี่ตัวนี้ถุงมันแตกไอ้ถุง
สวัสดีค่ะ
เอาปลาลงครับพี่น้อง ปลามาลงปล่อยสา มีหลายปลา
เบิ่งน้ำแน่น้ำท่วมขออยู่
มีหลายปลาครับโอ้
คอยว่าให้น้ำมันน้อยลงกว่านี้
บ่ ไป ถือมา
ถ้าก็เฮ็ดดุดมือแตกกลางทางเฮ็ดจัง
หืม
แต่ก็เจ็บ
ไป
ข่อยบ่เจ็บเด้
เอาปลามาปล่อยครับพี่น้อง สามาให้มาหน้าคือเก่าครับมื้อนี้ครับ
อู้บักโง่ไอ้จีร้อยบักโง่
หมกงูใหญ่แล้ว เขาเขียวกำลังงามเลยพุ่นนะ
เขาด้วยยา
เขาเขา เอาปลามาปล่อย เอามาวางพี่จักวันจังปล่อยเอามาเบิดซื้อถุงก่อน วางพี่
แต่ว่าสิลงปล่อยบ่ปล่อยเด้เจอคนมื่นลงหันเขายังว่ายน้ำบ่เป็นอีก
เออ ไปสิปล่อยเองหรอก ก็มาไปย่อไม้ก่อนเอามีดมานำ
มีดมาเฮ็ดหยังยางก็มีก็เสียเจ็บ
หมกแก่แล้ว เขากำลังงามครับพี่น้องเบิ่งพุ่นนะ เขียวเลย เอาก็เอาปลามาปล่อยนะครับน้องบัดนี้ครับจะมี ปลานิ่น ปลานิ่นครับพี่น้อง ปลานิ่น ปลานิ่นมันครับผม นี่ ปลานิ่นกับปลาสะเพียนกับปลาจระมิด มาแล้ว ห้าถุงหกถุง
อ้าวเจ้าเป็นคนปล่อย
ปล่อยปล่อยวะ
พยานเพิ่นตกน้องสาว
มา น้ำ กำลังเต็ม พอดี เขียวสุอุ่มอ่ะ คือกล้อง เบิ่งนั่นนี่เดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวเอาหนึ่งก่อน
เอาหยัง
หามีดก่อน ปาดยาง
ข้อยคือเป็นหิวข้าววะ
หิวข้าวกระทากินข้าวปุ้น แน่ เอาปลานิ่นก่อนเนาะ นี่ น้อง ปล่อยปลาเทื่อได้กิน
เป็นหยังต้องเทื่อได้กินนำมันก็ต้องได้กินนะมันอยู่สายเจ้าของคันบ่มีเทื่อก็บ่ต้องปล่อยอีกต่อไปเปลืองเงิน
อืม <laughs> เบิ่งโอ้เห็นไหมมาผีมาเบิ่งผีมาเบิ่งผี มองตอนปล่อยผีมา ปล่อยลงน้ำสู่ธรรมชาติ เออเห็นบ่
ว้าย
<laughs> ค่อยๆค่อยๆสีลมเห็นบ่ นี่ ไปแล้วเห็นบ่ ออกมาออกมาลูกออกมา ไปให้มันใหญ่เด้อ พอได้กินบ่บ่คน ไป อันนี้ปลานิ่นครับพี่น้อง อืม เบิดบ่
<laughs> ไม่อร่อยตัวคือเบิดไปใช่ปะ
หืม
อร่อยตัวคือเบิดไปใช่ปะ
ปล่อยปลานิลก่อน แล้วก็ปล่อยปลาอื่น ตัวละจักบาทบอกเขาเนี่ย
ตัวละสองบาท
ตัวละสองบาทด้วยครับนี่ นี่เบิ้งเบิ้งคักๆเห็นบ่ ปลานิ่นครับตัวละสองบาทครับพี่น้อง ถ้าเป็นปลาบ่แม่นปลามันน่ะ
ตัวละบาท
ตัวละบาทตัวซ้ำกันนี่ล่ะ อันนี้มันเป็นปลามันมันได้ตัวละแพง เป็นหยังบ่คือต้องปล่อยปลามัน
เพราะมันจั่งบ่มีลูกมันสิใหญ่ไว
อ่าเห็นบ่ นี่ เพราะว่ามันจะได้ใหญ่ไวๆ ไป ไปหน่อยไปที่ข้าอยู่ถึงก็มี ฮะ สองร้อยตัวครับบ่หลายหรอก อันนี้ก็เป็นปลา ปลาไอ
ปลาตะเพียนวะ
ปลาตะเพียน เห็นบ่นี่
บ่เห็นมันตัวน้อยแรง มันตัวน้อยแรง
ปลาตะเพียน ถ่ายรูปกัน นะ นี่ อันนี้ปลาจระเม็ด เห็นบ่ ปลาจระเม็ดกับปลาตะเพียนอันนี้เราจะปล่อยปลาตะเพียนก่อนร้อยตัว เราว่าเราให้ร้อยกว่าตัวตัว
มันตัวน้อยวะ
อันนี้ หืม
มันตัวน้อยวะ
นี่ตัวหน่อยให้ร้อยสี่สิบตัวแล้ววะ มันก็ตัวหน่อยแห้งเดียวเนาะ
อืมจนบ่เห็นว่ามันปลาซิวน้อย
อืม เป็นโมเห็นหรอปลาซิวอะ เดี๋ยวก็ไงเห็นบ่ ไปไปห้ามไป ให้ไวเด้อ ไปแล้ว
ตายแล้วเนี่ยนี่
ไปแล้ว
ใส่ปลาปลาไปไส
เรียน
ปลาอยู่ไส
มันก็สิไปตัวตรงลงน้ำมันก็สิไปตัว อืม ไปว่ามาวะ เขาปั้นห้องวะนี่คุณ
อืม
อันนี้ก็ปลาตะเพียนเหมือนกัน
เห็นพ่อกับแม่เดมา
ค่อยปล่อย เห็นบ่ มันดูกมันหน่อยมันบ่ค่อยเห็นหรอกตะเพียนหน่อย เรียนเลาะอยู่
คนอื่นเขาก็สิคิดว่าปลาซิวติ ถ้ามันบ่ทันใหญ่นะ ถ้าบ่มันจับมาเบิ่งเอามานะ
อืม
ปลายัง
ปลาจาระมิด แปดสิบตัวเลยนี่ แปดสิบตัวนี้ปลาจาระมิด แปดสิบตัวนี่ได้ เอ้ยร้อยหนึ่งในแปดสิบตัว
ใช่
ปลาจาระมิด เห็นบ่
เออ
มักนาหึ่งฮักคือเจ้าไหม
นาฮักคือเจ้ามันตีกูบ่ได้นาฮักเด้อ
เอา
ยันลงน้ำ
บายไป จาระมิดลงแล้ว ใช่ละคือบ่เห็นป่า จาระมิดไปแล้ว
หมดกัด
อืมนี่อีกถุงหนึ่ง
นี่มันขึ้นมาออมนี่พี่
ขึ้นมาอยู่อ่ะ
นี่เด้ มันขึ้นมาอยู่นี่นี่เห็นบ่มันมาเป็นหมู่เป็นหมู่เลย
อืม มันก็สิไปหมู่ให้หมู่มันเนาะ อ่ะปล่อยอีก
ถุงสุดท้าย
ถุงสุดท้าย ตกมันมัน เดี๋ยวกลับมากินใหม่ อืม เป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะ เป็นอันว่าเรียบร้อย ถุงไป เอาไปเพิ่นใส่ ห่อนแห้ง
หมดกัด
ห่อนคักเรียบร้อยครับปล่อยปลาลงน้ำ กบกะ เสียเบิด อันนี้ขาดคันแท้ขาด เสียเบิดกบพี่น้อง ย่างอยู่ย่างอยู่แต่ว่าย่างบ่หลาย <laughs> พอได้ปน
อันผักบุ้งคืองาม
ฮะ
ผักบุ้งมันถือน้ำ
แม่น
จะมาปล่อยอะมา
อืม
พุ่น มีแต่หอยแล้วไข่เลาะหนึ่ง
น้ำสาเต็มเลยครับพี่น้องนะ เต็มคักเต็มแน่ ไป ห่อนแห้ง
ผักบุ้งแบบงามมันสอนผักบุ้ง เอาไปเฮ็ดหยัง
นี่นะครับพี่น้องครับอยู่ไฮ่อยู่นาบ่ได้มาจักบ่ได้มาโดนแล้วหลายมื้อละ ปลูกของปลูกหญ้าปลูกผัก ของ ผักกำลังงามบักหมูก็กำลังเป็น อยู่ไฮ่อยู่นา
โอ้โหหน่วยนั้นก็ใหญ่แล้วหน่วยนี้ก็ใหญ่
เดี๋ยวแรงๆสิมาเก็บข้าวปั้น ข้าวปั้น
ฝันหอนเดี๋ยวมันหอน
ข้าวปั้นมันห่อน ข้าวปั้น เอ้ย ปล่อยปลาพึ่งแล้วเอ้ยไปปั้น ทุกครับก่อน ทุกครับ เย้
ตื่นเช้ามากับทุกคาบเลยนั่น
ทุกครับ
หมา
ไปแล้วครับพี่น้องครับแค่นี้ละ ปล่อยปลาเดี๋ยวผมก็สิไปเขาไปซื้อทอมาใส่ให้หน้าก่อนมันน้ำท่วมแล้ว เบิ่งภาพมาเบิ่งทางพี่ครับน้ำเต็มอยู่ครับ ผักบุ้งเนี่ยเฮ้ย ผักบุ้งมีแต่งามๆ ผักกะกำลังงามพุ่นนะป๊อดมาละ มาละขี้นก กำลังงาม หัวน้ำท่วมนะครับ มองปลูกบัวนะครับเนาะ เฮ็ดหมองนั่งเล่นดินชุดเบิดทั่วสวง เก็บพุ่นนะ ผักกำลังขึ้นดอกไม้กำลังขึ้นน้ำท่วมให้หน้าปล่อยปลาเริ่มปล่อยปลาครับพี่น้องครับผม นี่นะครับไว้โอกาสหน้าพอกันไหมครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สิไป ซื้อนะปัวพระอีตูพุ่นนะ โคตรงามเลย ไปแล้วบ๊ายบาย